สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ก่อนหน้านี้ Toyota ในสหรัฐอเมริกา ได้เปิดตัว All New Toyota Camry Generation ที่ 9 เวอร์ชันสหรัฐอเมริกาครั้งแรกที่งาน LA Auto Show 2023 โดยมาพร้อมกับดีไซน์รอบคันใหม่ทั้งหมด และสร้างขึ้นบนพื้นฐาน TNGA-K Platform แบบเดียวกับรุ่นเดิม โดยมาพร้อมกับขุมพลัง Hybrid Dynamic Force Generation ที่ 5 บนเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.5 ลิตรครับ และล่าสุดครับ ที่งานออโต้กวางโจว 2023 ที่ผ่านมา All New Toyota Camry เวอร์ชันจีนก็ได้เผยโฉมอย่างเป็นทางการ ซึ่งเวอร์ชันนี้จะเป็นโฉมเดียวกับที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งจะมีงานดีไซน์ที่แตกต่างจากเวอร์ชันสหรัฐอเมริกาอยู่เล็กน้อย โดยจะมีเลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อยครับ สำหรับงานดีไซน์ภายนอกของ Toyota Camry ใหม่ จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ที่เน้นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โดยในทุกรุ่นย่อยจะมาพร้อมกับไฟหน้าและไฟท้ายที่ออกแบบใหม่ ซึ่งเป็นรูปทรงตัว C พร้อมตกแต่งรายละเอียดของกันชนด้านหน้าและด้านหลัง แตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นย่อย โดยภายในห้องโดยสารจะถูกติดตั้งหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งเวอร์ชันจีนนั้นจะรับการพัฒนาให้ใช้ระบบปฏิบัติการร่วมกับ Huawei ซึ่งจะมีการปรับปรุง User Interface เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน ขณะที่หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่จะเป็นแบบ LCD ขนาด 12.3 นิ้วเช่นเดียวกันครับ โดยจะเพิ่มด้วยระบบตรวจจับใบหน้าของผู้ขับขี่ เพื่อเตือนกรณีผู้ขับขี่หลับในหรือหมดสติ ขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ครับ รวมถึงบริเวณใต้จอสัมผัส ยังถูกติดตั้งปุ่มควบคุมระบบอากาศแบบสัมผัส ที่ออกแบบให้กลมกลืนไปกับแผงคอนโซล โดยปุ่มควบคุมจะสว่างขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เท่านั้นครับ ขณะที่แผงประตูจะมีการติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์ขนาดเล็ก เพื่อใช้เป็นไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารอีกด้วยครับ โดย All New Toyota Camry 2024 เวอร์ชันจีนนั้น ยังคงติดตั้งคันเกียร์แบบปกติ พร้อมด้วยที่ชาร์จไฟแบบไร้สาย และช่องจ่ายไฟ USB-C จำนวน 2 ตำแหน่งที่ด้านหน้า อีกทั้งยังถูกติดตั้งหลังคากระจกแบบพาโนรามิก ครอบคลุมพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลัง และกระจกหน้าต่างแบบกันเสียงรบกวนที่ประตูทั้ง 4 บาน และสำหรับไฮไลท์ความแตกต่างของ All New Toyota Camry เวอร์ชันสหรัฐอเมริกาเทียบกับเวอร์ชันจีนจะได้แก่ เปลี่ยนไฟหน้าดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนชุดตกแต่งกันชนหน้าชายล่างสีดำเงา เปลี่ยนช่องดักลมด้านหน้าเป็นสีดำเงา เปลี่ยนตำแหน่งเซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้าใหม่ เปลี่ยนภายในห้องโดยสารที่เป็นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาล เปลี่ยนแดชบอร์ดด้านหน้าดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนแดชบอร์ดด้านหน้าและปุ่มกดแบบสัมผัสที่แผงลายไม้ โดยในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ก็จะมีให้เลือก 2 รูปแบบครับ คือเบนซิน 2.0 และ 2.5 Dynamic Force และยังมีขุมพลังไฮบริดควบคู่มาด้วยครับ โดยในรุ่น 2.0 Dynamic Force จะมาในเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Dynamic Force ขนาด 2.0 ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุด 171 แรงม้า ที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 202 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบถึง 4,900 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ โดยในรุ่น 2.5 Dynamic Force จะมาในเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.5 ลิตร โดยติดตั้งวาล์วแปรผันอัจฉริยะไฟฟ้า VVT-iE ที่ให้กำลังสูงสุด 209 แรงม้า ที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ที่ 5,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดในรุ่นเบนซิน 2.0 Hybrid Dynamic Force จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.0 ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุด 152 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 188 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบถึง 5,200 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังรวม 194 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ขณะที่รุ่น 2.5 Dynamic Force Hybrid THS2 หรือ Toyota Hybrid System 2 จะถูกใส่เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.5 ลิตร Atkinson Cycle VVT EI โดยให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้า ที่ 5,700 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 221 นิวตันเมตร ที่ 3,600 รอบถึง 5,200 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้กำลังสูงสุด 120 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 202 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังรวมสูงสุด 211 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ที่ติดตั้งอยู่ใต้เบาะด้านหลังครับ แต่สำหรับประเทศไทยนั้น All New Toyota Camry เตรียมจะเปิดตัวอย่างช้าสุดคือในช่วงปลายปี 2024 ซึ่งต้องรอติดตามกันว่างานดีไซน์นั้นจะแตกต่างจากเวอร์ชันสหรัฐอเมริกาและเวอร์ชันจีนอย่างไรบ้าง รวมไปถึงในด้านขุมพลังที่จะทำตลาดในประเทศไทยนั้น จะมีขุมพลังอะไรให้เลือกบ้างครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ